คหบดีเมืองอุดรธานีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกอสพร้อมมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กที่ผ่านมา เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่สำนักงานโรงงานน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมนายปรีชาและนางสันราชัยรัตน์ประธานกรรมการบริษัทโรงงานน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมมอบหมายให้นางพัตเตชินีนามโคตรเลขานุการส่วนตัวเป็นตัวแทนมอบทุนการศึกษาเงินสนับสนุนบุตรสมาชิกอสเนื่องในวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนซึ่งปีนี้ถือเป็นปีที่เก้าที่ทางคุณปรีชาได้สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับบุตรอสอย่างต่อเนื่อง โดยมีนายกองโทรักชัยเลิศสุบินปลัดจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าพนักงานกลุ่มความมั่นคงที่ทำการปกครองจังหวัดอุดรธานีนายบัญชาการหาสินประชาสัมพันธ์จังหวัดร่วมรับมอบเงินสนับสนุนทุนการศึกษาบุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุดรธานีจำนวนหนึ่งร้อยหกทุนทุนละ สามพัน บาทรวมเป็นเงิน สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทโดยจะทำการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุดรธานีทั้ง ยี่สิบ อำเภอในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ เจ็ดสิบ ปีกองอาสารักษาดินแดนในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ที่หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่สมาชิกในการปฏิบัติหน้าที่ โอกาสนี้ทางโรงงานน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมยังได้มอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทให้กับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กเยาวชนและผู้มาร่วมกิจกรรมที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ด้วยรวมไปถึงมอบน้ำตาลทรายให้กับทางโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมจำนวน หกร้อย ถุงเพื่อสนับสนุนกิจการของทางโรงพยาบาลค่ายประจักษ์อีกด้วย
ผู้บัญชาการของกองอาสารักษาดินแดนก็อยากจะให้ท่านมีส่วน